ยินดีต้อนรับสู่บ้านมูลอนเด้อจ้า ถิ่นยางพาราและเห็ดนางฟ้ามากมี ข้าวหอมมะลิผลิตภัณฑ์ชุมชนของดี เราอยู่ตำบลคำพีอำเภอนาแกนครพนม ชาวมูลอนย้ายมาจากเมืองมหาชัย เมืองเล่าเป็นชาวผู้ไทย แรกหกครอบครัวผู้คน เดิมชื่อบ้านว่าบ้านนาสามขายางสามต้น อ่นสามขวยเมื่อรวยผู้คน กลายเป็นมูลอ้นจนปัจจุบัน หมู่บ้านพอเพียง เคียงคู่คุณธรรม ข้าลำประเพณี วัดพอสีรวมใจ สดใสข้าวในนา ยางพารามากลายคำขวัญที่เราภูมิใจ ชื่อเสียงลือไกลคือเกียรติศักดิ์ศรี
สุขเสมอมัน เสมอมันเครือเก้าพี่น้องปองป่ายสุขคู่สุขคนนะครับ ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อย อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนาจะนำพาให้เรายากจนนะครับ วันนี้บ่าวแอดก็จะพามาคุยเรื่องหมูหมูนะครับสำหรับแม่หมูป่าแรกคลอดหรือว่าอ่าหมูป่าคลอดใหม่ ในการดูแลเอาใจใส่ลูกหมูที่แรกคลอดนะครับอ่าในการ เอ่อให้อาหงอาหาร และก็วิธีการป้องกัน ท้องหลอก ท้องร่วง ขี้หลอกขี้เหลว เป็นสาเหตุแบบใด และก็เฮาสิป้องกันแบบใดเนาะครับเนาะในในการดูแลเอาใจใส่ลูกหมูที่แรกคลอดไปถึงรุ่นหย่านมเนาะครับว่าเฮาสิให้กินอาหารแบบใดเฮาสิป้องกันแบบใดบ่ให้ลูกหมูเฮาท้องร่วง เป็นโรคลำไส้อักเสบเป็นกระเพาะอักเสบเนาะครับเฮาสิป้องกันกันแบบใดเนาะครับสำหรับประสบการณ์เนาะครับที่การเลี้ยงหมูของบ่าวแอด อ่าได้อ่าเลี้ยงหมูมาหลายๆคอกนะครับมีเรียนผิดเรียนถูกเนาะครับเนาะอ่าวันนี้เราก็สิมาอ่าไขข้อสงสัยเนาะครับสำหรับอ่า เอฟ ซี เพิ่นทักทายมาให้บ่าวแอดเนาะอ่าถ่ายทอดออกมาให้เบิ่งแน่ว่าอ่าช่วงระยะเวลาอ่าหมูแรกคลอดตั้งหนึ่งวันไปถึงอ่าจนเพิ่นอ่ารุ่นยานมให้อาหารแบบใดให้ กินแบบใดอยู่แบบใดสำหรับแม่หมูที่เพิ่นแรกคลอดใหม่เนาะครับเนาะดูแลเอาใจใส่แบบใดตามมาฟังกันนะครับอ่าก็จะไปรับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอ็ดไลฟ์สไตล์นะครับเป็นขวัญกำลังใจให้หนุ่มน้อยหน้ามนคนหน้าแก่เป็นลูกเป็นหลานนำคือเก่าสู่อ้อมอกอ้อมใจเนาะครับเนาะอย่าลืมนะครับพี่น้องฝากกดไลค์แน่เป็นขวัญกำลังใจเนาะครับเนาะไปแล้วครับไปฟังไปชมนำกันครับ ในการดูแลและการเอาใจใส่สำหรับ แม่หมูกับลูกหมูเนาะครับในช่วงระยะเวลาเนาะอ่าตั้งแต่แรกคลอดเป็นจนถึงรุ่นยานมเดือนกว่าๆเนาะสำหรับในคอกของบ่าวแอดจะอ่า หย่านมประมาณเดือนครึ่งเนาะครับก็จะให้เพิ่นหย่านกยวนหย่านม แยก ออกไปอีกคอกเนาะครับให้แม่เพิ่น ได้ อ่า ปรับสภาพสมดุลเพื่อเตรียมพร้อม เป็นเสเป็นสาวอีกเนาะครับในการ ดูแลจัดการเนาะครับ ในการ ที่เราจะให้อาหงอาหารมี เอฟ ซี ประกทักทายเข้ามาเนาะครับอาหารแบบใด เราจะเลี้ยงดูเฮาสิเบิ่งเฮาสิแยงแบบใดในสภาวะที่อ่าโรคท้องร่วงหรือว่ากระเพาะอาหารลำไส้อักเสบนี่ก็จะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่ทำให้เราสูญเสีย เนาะครับ มันเกิดจากสาเหตุหยังเนาะหนึ่ง การที่เราเลี้ยงหมูเนาะตัวเล็กๆมาเนี่ยเพิ่นก็สิได้พึ่งพาอาศัยจาก อาหาร จากแม่เพิ่นเนาะในการ กินนอกกินนมเนี่ย เราจะต้องดูแลในจุดหลักคือแม่ตัวแม่เลยเพราะอะไรถ้าเราให้อาหารอ่า ผู้เป็นแม่เนาะ อาหารมีโปรตีน ก็จะทำให้ลูกเพิ่นแข็งหลอกแข็งแรงบ่เจ็บบ่ไข้เนี่ย อาหาร ที่ ให้แม่พันธุ์ ของเฮาที่เพิ่นเลี้ยงลูกน้อยเนาะ เราจะ ให้กินอาหารที่มีประโยชน์เนาะ ลูกเพิ่นก็จะบ่ท้องศอกท้องเสีย บ่เป็นลำศอกลำไส้อักสงอักเสบเนี่ย เราเลี้ยงลูกหมูเยอะๆแบบเนี้ยเนี่ยแต่ถ้า ตัวไหนเราก็ต้องหมั่นสังเกตว่าเฮาสิแก้ไขแบบใดเฮาสิดูแลและเบิ่งแยงเพิ่นแบบใดในการเอ่อ บ่ให้เพิ่นเป็นโรค ขี้โล่งขี้ไหลเนี่ย สาเหตุหลักเลยเนาะที่ทำให้ ลูกหมูในคอกของเราท้องศอกท้องเสีย นั่นก็คือการ <coughs> เอ่อ ให้แม่หมูเพิ่นกินอาหารที่ บูดที่เน่าเนาะตรงนี้ อาหารบูดอาหารเน่าแบบใดคือบางคนเพิ่นก็สิไปเอาช่วง อ่าน้ำก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยวหรือตามตะลงตลาด เนาะมันก็สิมีรสชาติเผ็ดแน่ฟักเพิ่น ผสมอย่างแน่ในน้ำอ่าก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยวเนาะเพิ่นจะมาให้แม่พันธุ์ อ่า ที่เพิ่นเลี้ยงลูกน้อยกินนี่เป็นกฎข้อห้ามเลยเนาะครับห้ามเลยเนาะเพราะว่าอย่างมันจะทำให้ลูกหมูเฮาท้องโศกท้องเสียเป็นโรคอ่า ลำไส้ อักเสบหรือว่ากระเพาะอาหารอักเสบนั่นแหละพี่น้อง ตรงนี้ก็คือกฎข้อห้ามเลยบ่ให้กินเนาะเพราะว่าอย่างช่วงระยะเวลานี้เราก็จะบำรุงถ้าเราจะให้ลำผสมหัวอาหารให้แม่พันธุ์เพิ่นกิน เพิ่นก็สิแข็งหลอกแข็งแรงเนาะเนี่ย แต่ในข้อของบ่าวแอดจะไม่ให้กินเลยตรงนี้ อาหารที่ดีที่สุดที่จะช่วยในการยับยั้งหรือป้องกันเนาะก็จะอ่าใบกอกใบกล้วย น้ำบอกน้ำว้าหรือกล้วยน้ำว้าห้ามห้ามเนาะครับฝานฝานให้แม่เพิ่นกินเพื่อจะได้ อ่ากินเสร็จแล้วลูกเพิ่นก็กินนมได้เพราะว่าเด็กๆแบบรุ่นนี้เนาะก็จะพึ่งพาอาศัยอาหารจากแม่เนาะเนี่ย เนี่ยยี่สิบสามลูกหมูป่าตรงนี้เนี่ยเราจะดูแลจัดการแบบไหนเรื่องอาหกอาหารช่วงระยะเวลานี้เอ่อเฮาก็จะ เบิ่งแยงแม่พันธุ์ของเพิ่นเนี่ย ในการให้อาหกอาหาร สาเหตุ ที่ทำให้หมูเฮาท้องศอกท้องเสียนี่ก็คือการ ให้แม่พันธุ์เพิ่นกินอาหารที่อ่า แสลงเนาะเพราะว่าเหมือนกับคนนั่นแหละพี่น้อง เนี่ยมีอย่างแน่ที่อ่าห้ามหนึ่งน้ำก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหรืออาหารตามซอกตามสั่งเนาะที่เพิ่นปรุงแล้วเพิ่นกะคลุกเคล้าแล้วที่เอามาตามตะลงตลาดนี่ก็ต้องไม่ให้เลยเนาะครับพี่น้อง ตรงนี้ช่วงระยะเวลาตรงที่เพิ่นกำลังเลี้ยงลูกใหม่เนี่ยเพิ่นก็อยากอ่าให้เพิ่นกิน อาหารที่มีโปรตีนเพื่อหยัง เพื่อเพิ่นก็จะ ผลิตน้ำนมที่ดีให้ลูกๆเพิ่นได้กินลูกๆเห็นไหมอ้วนท้วนสมบูรณ์อ่า บ่ขี้หลอกขี้เหลวเนี่ย ถ้าเห็นลูกหมูเสื่องเสื่องซึมซึมเนาะขี้หลอกขี้เหลวเลี้ยงยาก เนี่ย มันก็เกิดจากสาเหตุ ที่เราให้อาหารแม่พันธุ์เราไม่ดีเนาะ เนี่ยสำหรับในข้อของบ่าวแอดก็จะให้อ่าช่วงระยะเวลาเพิ่นอ่า เพิ่นคลอดลูกใหม่บ่าวแอดก็จะให้กินเฉพาะลำเนาะและก็ ผสมหัวอาหารและก็อ่า ไบโอโซนเนาะให้บำรุงน้ำหนอกน้ำนมให้แม่แม่พันธุ์เฮากินเพื่อจะได้ผลิตน้ำหนอกน้ำนมเนาะให้ลูกเพิ่นกินช่วงระยะเวลานี้บ่าวแอดจะไม่ให้กินของสลงแสลงเนาะ เนี่ย น่ารักทุกตัววิ่งเล่นกันอ่าเจียวเจ้าเจียวเจ้าเนาะครับเนาะยี่สิบ อ่าลูกหมูป่าเนี่ยตัวนี้ก็ เหมือนกันในการดูแลเนาะและก็เรื่องอาหารกับสะองสะอาด และก็น้ำเนาะครับเนาะขาดไม่ได้คือน้ำเราก็ต้องเปลี่ยนตลอดเนาะให้แม่พอกแม่พันธุ์ที่เพิ่นเลี้ยงลูกใหม่ให้แม่ลูกอ่อนเพิ่นน่ะให้สะองสะอาด เพราะว่าหยังถ้าไปกินน้ำที่สกปรกเนาะครับมันก็ สิทำให้ลูกหมูเฮาท้องสอกท้องเสียนี่ และอีกอย่างหนึ่งเนาะทำให้ลูกหมูของเฮา เวลานี้บ่าวแอ๊กก็จะปล่อยแบบ อ่าสักพักหนึ่งก็จะปล่อยออกไปวิ่งเล่นข้างนอกเนาะเนี่ย เจียวเจ้าเจียวเจ้ากันเพราะว่าหยัง สาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อ่าลูกหมูเราท้องเสียเนาะ เนี่ยก็จะเป็นไก่นะครับบอกว่าสัตว์ปงสัตว์ปีก เวลาเพิ่นขับถ่ายออกมาเนี่ยหมูน้อยเพิ่นมักกินแต่ได้พี่น้องเนี่ยตรงนี้ เพราะว่ามันก็จะทำให้อ่าลูกหมูเฮา ท้องศอกท้องเสียได้ เนี่ยเบิ่งเนี่ยวิ่งเล่นกัน ตาหักตาแพง สำหรับอ่าคนที่เลี้ยงหมู ใหม่ๆเนาะครับอาจจะไม่รู้จักเนาะ อ่าสิ่งที่เฮาสิป้องกันดูแลจัดการเนาะครับในอ่าการดูแลแม่พันธุ์ที่เพิ่นคลอดลูกใหม่เนี่ยแม่ลูกอ่อนภาษาบ้านเฮาฮ้องเนาะ อ่า เราจะให้กินสำหรับคอกบ่าวแอดอ่าก็จะให้อ่าเป็นพวกใบกอกใบกล้วยเนาะครับมาถิ่มให้เพิ่นกินในปริมาณอ่าบ่แม่นว่าจะให้อ่ากินเยอะเนาะครับเนี่ย ให้เพิ่น เตรียมความพร้อมเพื่อป้องกันบ่ให้ลูกหมูของเฮาอ่า เป็นโรคท้องร่วงท้องเสียนี่ถ่ายโรคถ่ายเหลวในคอกคอกนี้บ่าวแอ๊กก็ทำสำเร็จมานะ แต่มี เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งเพิ่นก็ทักมาอุ้ยหนูลองแล้วหนูให้กินแล้ว อันบดีท้องโศกท้องเสีย แต่เลยถามกลับไปว่าคุณให้ปริมาณเท่าไหร่ในการให้ใบกอกใบกล้วยบ่แม่นว่าอ่าสิให้กินจนแบบ ตัดมาให้เพิ่นกินจนแบบ เยอะแยะเนาะครับเนาะ กินเยอะก็มีโทษนะครับกินน้อยก็เป็นยาคือเพิ่นบอกเนาะพี่น้องเนี่ยตรงนี้คือ อ่าใบบักซีดอกซีดาพร้อมบ่าวแอดก็จะ มาหักและโยนให้แม่พันธุ์เพิ่นกินช่วงระยะเวลานี้อ่าเพิ่นก็ สิเลี้ยงลูก อ่า ด้วยน้ำนมลูกเพิ่นก็ยังกินอ่าอาหารบ่เป็นเนาะ บ่าวแอ๊ดก็จะ ให้แม่พันธุ์เพิ่นกินกล้วยเนาะหวีหนึ่ง บ่แม่นว่าจะให้กินทุกวันเนาะเราก็จะให้กินประมาณอาทิตย์ละเทื่ออาทิตย์ละสองเทื่อประมาณนี้ที่บ่าวแอดก็จะให้แม่เพิ่นกินเนาะ อ่าใบบักซีดอกซีดา นี่ ใบกอกใบกล้วยเนี่ย แต่ละตรงแต่ละตัวเนาะแต่ก่อนที่บ่าวแอดเลี้ยงเยอะๆแบบนี้น่ะตกใจนะบ่าวแอดไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ต้องโทรไปถามผู้นั่นโทรไปถามผู้นี้สมัยก่อนที่บ่าวแอด เลี้ยงหมูใหม่ๆเนาะ เพราะว่าความรู้อะไรก็ไม่มีเนาะก็ศึกษาควบคู่กันไปเนาะได้มีเอื้อยอายเพิ่นทำคลิปมาให้เบิ่งได้ก็ไปศึกษามาปรับใช้เนาะครับในข้อของเรามีทั้งผลดีและผลเสียควบคู่กันไปเนาะ ในการเลี้ยงหมูป่า เนี่ยเพราะว่าอะไรแหล่งเงินทุนของเราก็อยู่กับลูกหมูแต่ถ้าลูกหมูเราสูญเสียแล้วก็ขาดรายได้เนาะในในตรงนี้เนี่ยแต่ถ้าเราใส่อกใส่ใจในสิ่งที่เก็ตเล็กเก็ตน้อยเนาะครับอย่าเป็นน้ำ ล้นแก้วเนาะเราเป็นน้ำที่กลางแก้วเติมเต็มได้เสมอ แม่นไผ่บอกอย่างบ่าวแอดก็จะทำตามในสิ่งที่มันดีแล้วก็ต้องมาปรับปรุงแก้ไข ใช้ในคอกของเฮาพร้อมเรียนรู้คู่กันไปไม่มีใครเก่งกว่าใครเนาะในการมาทำตรงนี้แต่เฮาก็ศึกษา เป็นวิทยาทานไว้เนาะแต่ละคอกแต่ละคอกเพิ่นก็เลี้ยงบ่คือกันเนาะ แต่สำหรับบ่าวแอดก็ สิ่งที่บ่าวแอดทำมาเนาะมันประสบความสำเร็จบ่าวแอดก็อยากจะถ่ายทอดเนาะให้เอื้อยอ้ายที่เพิ่น อ่าทักทาย เอฟ เอฟ ซี เพิ่นเป็นมือใหม่เนาะในการป้องกันและก็ยับยั้งเนาะ ในการที่เราจะ ดูแลเอาใจใส่แม่พอกแม่พันธุ์และที่เพิ่นแลกคลอดเนาะ เนี่ย มันก็จะได้ลูก เกิดมาแข็งแรงสมบูรณ์ทุกตัวถ้าเราเลี้ยงแม่พันธุ์ของเราช่วงระยะเวลาที่เพิ่นให้อาหารลูกๆของเพิ่นเห็นไหมลูกๆเพิ่นก็ วิ่งเล่นกันสนุกสนานเนาะ สุขภาพแข็งแรง และอีกอย่างหนึ่งคอกเราก็ไม่ให้ชื้นเนาะตรงนี้เราก็เบิ่งอุณหภูมิอุณหภูมิพร้อม ร้อนหนาวแบบใดเราจะเลี้ยง ในคอกของเราเนาะเราจะทำยังไงวิธีไหนให้ลูกหมูเราแข็งแรงอ้วนท้วนสมบูรณ์ เติบโตใหญ่ทำกันเบิดทุกตัวแต่ในข้อคอกนึงเนาะแต่สำหรับที่บ่าวแอดประสบมาก็คือมันจะมีอีกตัวนึงที่ตัวเล็กกว่าเพื่อนกินอาหารบ่ทันหมู่ได้พี่น้อง เนี่ย เลี้ยงแบบใดก็คือเก่าเนาะเราจะให้กินหัวอาหารแบบไหนก็เหมือนเดิมแต่เพิ่นก็ยังใหญ่ช้าเลี้ยงไป โตไหมโตแต่โตช้าพอใช้เวลาเป็นสองเดือนสามเดือนก็ยังทราบว่าหมูเดือนเดือนครึ่ง แต่อีกตัวไหนที่มันกินเก่งก็เพิ่นก็จะอ้วนเอาอ้วนเอาใหญ่เนี่ย เราก็จะมา เอ่อขุนเนาะให้เพิ่นใหญ่ซ้ำกันเนี่ยแต่ละตัวแต่ละตัวตาหักตาแพงเนาะในการ เลี้ยงหมูป่าเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวเนี่ยครับ อีกอย่างหนึ่งที่บ่าวแอดก็จะแนะนำที่บ่าวแอดก็เคยไป ดูคลิปต่างๆแล้วมาทดลองปรับใช้เนาะถ่านหุงต้มของเรานี่แหละ เนี่ยมาทุบๆทุบๆลองเอามาโยนให้หมูเรากินเด้อมันสีช่วยรักษาการไอเนาะหรือ แก้ท้องร่วงได้เนาะครับแบบภูมิปัญญาชาวบ้านของเราที่ใช้กันเนาะ ในช่วงระยะเวลานี้เนาะครับเนาะอ่านี่ก็จะเป็นอาชีพเสริมเสริมสร้างรายได้เนาะครับให้แก่ครอบครัวอันนี้บ่าวแอดก็อยากมาแนะนำเนาะอยากส่งเสริมให้เกษตรกรหรืออ่าผู้ที่เพิ่นยังบ่เคยคิดว่าเออ อ่ามาอยู่บ้านอยู่ช่องแล้วจะเฮ็ดอย่างน้อ นี่จะเป็นอาชีพเสริมนะคะพี่น้อง อาชีพเสริมสู่อาชีพหลัก เราก็จะทำเล็กๆก่อนเหมือนบ่าวแอดเห็นไหมแต่ก่อนบ่าวแอดก็ทำเล็กๆเนาะแต่ทุกวันนี้มันได้เห็นผลเห็นกำไรเลี้ยงหมูจักโตอ่า มันจากซี ได้ทุนได้รอนเนี่ยแค่สองตัวเนี่ยแล้วก็เอาแม่พันธุ์มาตัวเดียวสองตัวเนี่ยก็เห็นทุนเห็นกำไรเร็วแล้วนะครับแต่เราต้องรู้หลักว่าเราจะเลือกเลี้ยงแบบไหนตั้งแต่ลูกยังน้อยๆอ่ะรุ่นยานมบ่หรือว่าจะเอาแบบ หมูสาว แล้วจะเอาแบบแม่พันธุ์ที่เพิ่นอุ้มท้องแล้ว เนี่ยเราต้องดูว่าเราชอบแบบไหนแล้วแต่ทางเลือกเนาะ เนี่ย แต่ ทุกวันนี้เนาะงานการถ้าเราใส่อกใส่ใจ เฮ็ดงานหยังกะดีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะครับไม่ว่าจะจะไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับแต่สำหรับบ่าวแอดก็คือตรงนี้ บ่าวแอดได้มาศึกษามาเลี้ยงตรงนี้รายได้สุดปังสุดงามจริงๆเนาะครับในการเลี้ยงหมูป่าพอเพิ่นให้ผลผลิตบ่าวแอด ปีหนึ่งปีหนึ่งก็ บ่ได้น้อยเนาะพี่น้องเบิ่งแน่แต่ละคอกแต่ละคอกพันลูกดกเลี้ยงหมูพันธุ์ผสมบ่าวแอดชื่นชอบมากๆเลยเนาะอยากอ่าแนะนำให้เกษตรกรเนาะ อ่า ที่เพิ่นจะหันมาเลี้ยงหมูเนาะครับ แล้วก็ แนะนำกันไปเนาะเล่าสู่กันฟังเนาะผิดถูกประการใดก็ขอโทษขออภัย ถ้าเว้าผิดเว้าบ่ถูกแต่สำหรับของบ่าวแอดถ่ายทอดออกมาก็คือประสบการณ์จริงในคอกของเราบ่าวแอดก็เคยสูญเสียบ่าวแอดก็เคยเห็นเคยสัมผัสมาหมดแล้วเนาะครับ ในเรื่องอ่าเลี้ยงหมูแบบใดเลือดสอกเลือดซิดอ่าทำให้ลูกหมูเฮาล้มหายตายจาก ไปเพราะว่าหยังอ่า เพิ่นผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็บอกตลอดเนาะครับเนาะพ่อผสมลูกลูกผสมพ่อแบบนี้เนาะ เนี่ยมันก็ทำให้ลูกหมูของเฮาเกิดมาตาฝ้าตาฟางท้องโศกท้องเสียเลี้ยงคุณจั่งใดก็ บ่ใหญ่จักเทื่อเนาะครับ เนี่ย อืม มูลไก่นี่ก็คือกันเนาะครับเนาะอ่าลูกหมูมันก็มักแท้เดะมูลไก่คือว่าขี้ไก่เนาะครับพอแต่มันเห็นมันก็แล่นไปกินเลยลูกหมูเนี่ย เนี่ย อันนี้ก็ทำให้อ่า ท้องร่วงได้เนาะครับ อ่าสำหรับ อ่าลูกหมูตัวน้อยๆของเฮาเนี่ย ตาฮักตาแพง ในช่วงระยะเวลาเนาะครับ ในการ อ่าดูแลเอาใจใส่แม่หมูและลูกหมูอ่า แรกคลอดเนาะครับ จนถึงรุ่นย่านอกย่านมเนาะครับ มีหยังแน่สำหรับอ่าข้อห้ามเนาะครับ อาหารการอยู่การกินอ่าการดูแลเอาใจใส่กันแบบใดในช่วงระยะเวลานี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเนาะครับ ที่จะไม่ให้ลูกหมูของเรา อ่าท้องหลอกท้องร่วง และก็จะป้องกันแบบใดเนาะครับ และก็สาเหตุหยังที่ทำให้เพิ่นอ่าท้องหลอกท้องร่วงเนาะครับ มีหยังแน่แก้ขอแก้ไขเนาะครับบ่าวแอดก็อ่าจะมาถ่ายทอดมาเล่าแชร์ประสบการณ์ที่อ่าที่บ่าวแอดเคยได้เนาะครับเลี้ยงหมูป่ามาระยะเวลา สอง ปีกับ สาม ปีมาแล้วเนาะครับเนาะจนเกิดผลสำเร็จเนาะครับจากสิ่งเล็กๆเนาะครับเนาะจนมาเป็นฟาร์มหมูป่า เนาะครับ ตรงนี้สร้างรายได้ตลอดเดือนเนาะครับให้ครอบครัวของบ่าวแอด อ่าได้มี เงินหมุนเวียนตลอดเนาะในช่วงระยะเวลาที่เรามาเลี้ยงหมูเนี่ยเนี่ยก็จะเป็นอาชีพเสริมเนาะครับเนาะให้แก่ครอบครัว หลังจากที่บ่าวแอดก็จะมีธุรกิจหลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะทำเกี่ยวกับยางพาหลอกพาราจากกรีดยงพากรีดยาง แล้วรับซื้อเศษขี้ยางเนาะครับแล้วก็จะทำงานประจำของบ่าวแอดเนาะอ่าตรงนี้ก็จะมีตรงนี้มาเสริมช่วงระยะเวลาที่อ่าบ่าวแอด ไม่ได้กรีดยงกรีดยาง เพราะว่าอย่างมันจะมีช่วงระยะเวลาเนี่ยสามเดือนสี่เดือนอ่าเราปิดนายงนายางแล้วเราจะมีอาชีพอะไรเนาะมีงานอย่างเฮ็ดที่จะมีรายได้เข้ามาอ่าเลี้ยงครอบครัวของเราเนี่ยบ่าวแอดก็คิดอยู่เสมอนะครับในการจัดการเรื่องตาลงตลาดที่หันมาเลี้ยงแล้วเฮาเลี้ยงหลายๆ แล้วเฮาจะไปส่งไสไปหาผู้ใดเฮาจะไปปล่อยอยู่ไสเนาะครับบ่าวแอดก็จะทำคลิปเข้ามาให้เอื้อยอ้ายได้ รับชมรับฟังนำกันเพื่อเป็นอ่าแนวทางสำหรับมือใหม่ที่คิดที่จะมาเลี้ยงหมูป่าเหมือนบ่าวแอดเนาะครับ ตรงนี้บ่ได้ห่วงวิชาเนาะครับโดยอยากให้เอ้ยอ้ายในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เนาะมีการมีงานทำเนาะแล้วก็เป็นอาชีพเสริมเนาะให้ มีรายได้กันสุขุสุคนเนาะ เนี่ยในการเลี้ยงหมูป่า แต่ทางเลือกไหนเนาะ อ่ามันแตกต่างเราจะไปเลี้ยงหมูขาวที่บ่าวแอด อ่าจะมาเลี้ยงอยู่ในหมู่ใกล้ๆบ้านไม่ได้ เพราะว่ามันจะส่งกลิ่น แต่ตรงนี้บ่าวแอดการันตีได้เลยในคอกของบ่าวแอดไม่มีกลิ่นเลย ให้รบกวนเนาะเพราะว่าเราเลี้ยงอยู่ในบ้านเราเราอีกหลังหนึ่งของบ่าวแอดเนาะเนี่ยตรงเนี้ย มันจะเป็นเหมือนสวนสัตว์เลยเด้อพี่น้องเนี่ย เลิกงานมาแล้วเขาจะมาเจอเนาะอ่า ลูกหมูแม่หมูเขามามีความสุขเด้อพี่น้องเนี่ย แต่ละคอกแต่ละคอกเนาะเนี่ย เนี่ย ยี่สิบสามลูกหมูป่า และอีกข้างนอกอีกเนาะเพิ่นก็ออกไปวิ่งหลบวิ่งเล่น อีกสักพักหนึ่งสี่ตัวห้าตัวตรงนี้เพิ่นก็จะคลอดให้บ่าวแอดเหมือนกันเนาะเพราะว่าอย่างเพิ่นก็ ทับมาเรียบร้อยหมดทุกตัวแล้วเนาะเนี่ย เดี๋ยวบ่าวแอดก็เก็บเข้าไปในคอกเนาะเตรียมไว้เนาะเนี่ยเลี้ยงหมูเฮาก็เลี้ยงตามที่เรามีเรี่ยวมีแรงเนาะเนี่ยเหมือนบ่าวแอดเนี่ย วันไหนที่ยุ่งยากบ่าวแอดก็จะโยนต้นกล้วยให้กินทั้งต้นเลย ให้แม่พันธุ์เพราะว่าอย่างช่วงเย็นๆมาค่อยมาให้อ่าพวกลำพวกอาหารเสริมแน่เนาะพวกผักพวกหญ้าบ่าวแอดก็อ่าจะไปตัดยงตัดหญ้าเนาะปลูกยงปลูกหญ้ามาโยนให้เพิ่นกินเนาะครับเนี่ยในการเลี้ยงหมูป่า เนี่ยบ่ยุ่งยากบ่ซับซ้อนต้านทานโรคเนาะครับ และก็ดูแลง่ายเนาะเนี่ย บัดนี้บ่าวแอดก็พามาเที่ยวมาชมคอกหมูป่าบ้านๆมาเรียนรู้คู่กันไปเนาะอ่าเกี่ยวกับอ่าการที่จะดูแลเอาใจใส่บ่ให้อ่าเรื่องอ่าท้องสอกท้องเสียมันเกิดขึ้นในคอกของเฮาอ่าในช่วง ในช่วงระยะเวลาอ่าหมูป่าแรกคลอดเนาะครับไปถึงรุ่นยาดอกยานมให้กินแบบใดอาหารแบบใดสมควรให้กินบ่สมควรให้กินเฮาดูแลเอาใจใส่แบบใดเนาะในการเลี้ยงหมูป่า เสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงาม บัดนี้บ่าวแอดก็จะขออำลาพาจากก่อนเด้อพี่น้อง ขออยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจน มั่งมีเงินทองร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะครับ บุญยูสุขามรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมนะครับหักหลายแพงหลายคือเก่าเด้อครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเนาะคิดหวังสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับ ไปแล้วเด้อครับ เด้อหักหลายเลยนะครับ พี่น้อง อ่าอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์นะครับ เป็นขวัญกำลังใจให้หนุ่มน้อยหน้ามนต์คนหน้าแก่จังหวัดนครพนมเป็นลูกเป็นหลานนำคือเก่าเด้อครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย